ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้รายการ DELTA Review การรีวิวชุด 59 บาท royal paladin สายอันไมนะจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ เอาละครับวันเราจะมาเริ่มกันที่ใบแรกกับ อัศวินแห่งตำนานที่เล่าขานเซลเฟสนะครับ skill แรกคือ auto Vanguard soul blast 1เมื่อโจมตี van คุณสามารถ bind การ์ดของคุณกี่ใบก็ได้ เลือก rear guard ของคุณ1ใบบวก5,000นะครับ แล้วก็นำการ์ดที่เหลือทั้งหมดนะ ขึ้นมือ first strike ที่ดีครับสำหรับชุดนี้ครับผม
ต่อไปครับของที่โคตรดีครับที่ให้มา
เฮ้ย รี รีมาตำนานนะ
รีดีมาก
อัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาเอาไม้นะ skill ของมันคือ หงายตัวเองนะ ในช่อง G zone นะ เมื่อลงช่อง van นะ แถวหน้าทั้งหมดจะบวก3,000และได้ text ถ้ามี G zone หงาย2ใบค้นหาเกรด2ลงมาบวก5,000นะ ให้มา2ใบ แล้วก็ อัศวินฟ้าครามอันไมนะ skill ของมันคือ continue Vanguard G break 2นะ ใน turn ของคุณ unit แถวหน้าทั้งหมดจะบวก5,000 และมีเทคล่างก็คือ counter blast 1 superior คาsuperior call การ์ดจากมือไม่เกิน2ใบนะ ลงช่อง rear และ unit เหล่านั้นจะบวก5,000
เออใบนี้ปะ
ฐานเก่าอะแต่ art ใหม่โคตรสวย
สวยมากครับ และเป็นฟอยล์ด้วยนะฮะ
ครับผม แล้วก็ d e v o l f a l Dragon นะ skill มันคือเมื่อ rear guard เกรด2ลงช่อง rear นะ ตัวเองจะบวก3,000นะ ตัวตีหมื่น เกรด3เนาะโอเค แล้วก็ตัว Brave นะ อัศวินผู้โดดเด่นคอนทีอาบุส skill ของมันคือ Brave Blast 1เมื่อโจมตี van คุณสามารถจ่ายแล้วคุณจ่าย unit จะบวก5,000เออ ต้องขอพูดหน่อยนะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่เป็นการเอา TD 11มาทำนะ
เป็นทีดีที่เขายกเลิกนะฮะ
ครับผม แล้วก็ อัศวินผู้แข็งแกร่ง เอ้ยผู้แข็งแกร่งหนักแน่น บันดุส skill ของมันคือ เมื่อตัวมัน intercept shield จะบวก10,000ครับ super save นั่นเอง แล้วก็อัศวินนกอัศวินนางแอ่นผู้โบยบินโครอุส skill มันคือ เมื่อลง rear van เป็นอันไมเลือก unit ใบอื่นของคุณหนึ่งใบบวก2,000 และได้ text Brave โจมตีฮิตดีตัวนี้ขึ้นมือ แล้วก็ตัวที่ผมไม่คิดนะว่ามันเขาจะทำมาเป็น blast 1นะ เพราะว่าของญี่ปุ่นนะ ชุด TD จะเป็น blast 2กับอัศวินผู้เถนตรง เอ๊ะอะไรวะ ผู้เถนตรง คาราอูซิอุส skill ของมันคือ blast 1 unit เมื่อ unit โจมตี เลือก unit เกรด2ในกองของคุณไม่เกิน1ใบ superior call ถ้า unit นั้นมีความสามารถ Brave unit นั้นจะได้บวก3,000คล้ายๆซูไลมานนะ เดี๋ยวขอขึ้นภาพของตัวนี้ในเวอร์ชันญี่ปุ่นครับ
มานะครับ
แล้วก็ วานิลาเกรด2น้องหมาแอชเก่าน่ารัก
น่ารักวันนี้ลา
วานิลาไอซ์
ไม่น่าได้ใส่
ไม่ใส่อยู่แล้ว deck รอยัลเขาไม่ใส่ แล้วก็ตัวที่น่าจะได้ใช้อะ อัศวินผู้ภักดีดิโอทิอุส skill ของมันคือ blast หนึ่ง retire ตัวเองนะ เมื่อ unit นี้ boost เอ้ยโจมตี hit Vanguard สำเร็จ หรือ boost นะ ให้กับ unit ที่มีความสามารถ brave สามารถจ่าย cost ถ้าจ่าย เลือกการ์ดที่มีความสามารถ brave จากกองไม่เกินหนึ่งใบ call ลง rear จากนั้นสับกอง ค่อนข้างดีฮะตัวมาช่วย search แล้วก็ นักเวทสนับสนุนแห่งดามัสคัสครับ skill ของมันคือ brave retire ตัวนี้ เมื่อจบ turn นะ คุณสามารถจ่าย cost ถ้าคุณจ่ายจั่วหนึ่ง counter charge สองตัวนี้เอามาแทนกับ Sonic Gun ได้ครับสำหรับคนที่ไม่มี Sonic Gun นั่นเอง
ดามัดคัดนี่อยู่ที่ไหนฮะ <laughs> ผมอยากไปเที่ยวมั่งอะฮะที่ดามัดคัดอะ
เออจะบอกว่าตัวนี้ลืมบอกไป มันเคยทำเป็นอะไรวะ ของ อะไรวะ My Turn เออ My Turn เคยทำ
ว้าว
ถ้าใครอยากได้ฟอยล์ก็ไปซื้อ My Turn เอา แต่ผมไม่ซื้อหรอก
ผมไม่เน้นฟอยล์
ใช่ แล้วก็ Knight of Tomahawk จริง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  skill ของมันคือเมื่อลง rear ตัวเองจะบวก2,000 และจากกองที่มี text brave ตัวเองจะได้เกรดเป็นหนึ่ง
โอ้ชื่อมึงเท่มากเลยสัส
เอามาแทนเซริมได้ แต่เซริมมันจะบวก3,000ตัวนี้จะบวก2,000โอเค
โอ้เซริมดีกว่านี่
ใช่ ก็เผื่อใครไม่มีเซริมไง เออ แต่เซริมเขาก็ทำ reprint มาแล้ว แล้วก็PG น้องหมาโวกัน
สุดน่ารัก
กาดจากกองก็ได้นะตัวนี้ ถ้าเกิดสมมติมีตัว search ออกมากาดจากกองได้นะ deck รอยัลไม่มีอยู่แล้วน่ารัก
น่ารัก
แล้วก็อเล็กโทสครับสองใบ skill ของมันคือ blast หนึ่ง นำ unit นี้เข้า soul เมื่อเริ่ม battle phase ของคุณหรือคู่แข่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ คุณสามารถใช้ brave ได้ โดยที่มือมีสามใบหรือมากกว่า และมี text brave rest ตัวนี้ unit ของคุณหนึ่งใบจะบวก3,000 critical trigger นะ อัศวินพูด จริง เล่นจริงเจ็บจังเอ้ยเจ็บจริงนะกลูทีเทสสี่ใบเนาะ
เฮ้ย ทำไมชื่อแปลไทยมันสุดยอดเลย
นั่น มันจะเป็นสายแบบแนวอบังนิดนึงนะ
รอยอนสายเบสจะออกแนวอบังหน่อย
ใช่ แล้วก็นักเวทปริมาณมากแห่งอาดามัน สองใบ stand นะ อัศวินผู้ทำลายล้างเป็นเสี่ยง เกรดาอุสอุคุสสี่ใบ แล้วก็ ตัวนี้เนาะ Knight of Pretty Sauce
น่ารัก
สี่ใบครับ ผมว่าผมจะเอาไว้ใส่ deck อยู่ ถ้าเกิดจะน่านะ
เดี๋ยวตอน BT14 มาเราจะทำ deck review รอยอนสายเบสให้นะครับ
ครับ แล้วก็ Gliding Eagle นะยาโซบวก3,000
มาส่งไป
ครับผม
โอเคจบไปแล้วแต่
อาจจะเป็น
แนะนำหน่อย
แนะนำ deck คร่าวๆเนาะถ้าเกิดคนซื้อสองกล่อง แต่ผมซื้อมากล่องเดียวผมก็อาจจะทำอะไรยากๆนิดนึงนะ ไอ้สองตัวเนี้ย ใส่อย่างละสี่
สำหรับซื้อ2กล่องนะอันนี้
ครับผม แล้วก็ อันไม้เนาะอันเนี้ยใส่
4
สี่แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ตัวนี้มันบอกว่า
เล็บ
เออ ใช้ตัวเนี้ยหนึ่ง แล้วก็อันไมไว้อย่างนี้กัน อันนี้หนึ่ง
จำลองอันใหม่
แล้วก็ไอเนี้ย สอง
จะใส่เกรด 3 6
เป็นหกหกใบ ใช่ใช่ใช่ วานิลาไอซ์หก จะเป็น เกรดสองเนาะ เราจะใส่เป็นนกนางแอ่น สี่
นี่ครับ
นกนางแอ่นสี่
โอ้โทษครับ
ตัวนี้สี่
น้องนางแอ่นนะคะอันนี้
นกนางแอ่นสี่ตัวนี้สี่ เป็นไอตัวนี้เป็นแปดแล้วเนาะ
8แล้วครับโอ้โทษครับ
แล้วก็วานิลาอีกสี่ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากใส่วานิลาคุณใส่ซูเปอร์เซปก็ได้แหละ แต่ผมชอบวานิลามันน่ารักดี
อ่า
เกรดหนึ่ง ตามที่เขาให้มาเลย ไอตัวนี้สี่เป็นแปดไอสี่แปด แปดแล้วเก้าสิบ11 11 12 13 14 15จะลดตัวนี้ไปใส่นี่ก็ได้
ไว้หนึ่งนะฮะ
แล้วก็ตัวเลือกเป็นอเล็กโทสครับ อย่างที่เขามีให้
ปึ๊บ ก็อันนี้นะฮะ
โทมาฮอคสาม
โทมาฮอ ไอ้นี่3 นี่
ไอ้นี่ไอ้นี่สี่
4ไอ้นี่อีก4นะครับโอ้มันรีวิวยากหน่อยนะฮะเพราะเราซื้อมาแค่กล่องเดียว
ครับผม ส่วนคลิปเกียร์น่าจะง่ายกว่านี้ครับเพราะผมชอบ
ตัวเริ่มครับ
ขออะไรครบครับของเกียร์ แล้วก็ trigger ตัวนี้สี่
4
ขอเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวยัสโซบวก3,000สี่ใบ แล้วก็คีสี่
ที่ 4
stand สี่ heal สี่ถ้าเกิดสมมติคนของน้อยนะ
คนที่ซื้อแค่2กล่องแต่ถ้าซื้อมาแบบเราซื้อเบฟฟูลแล้วอ่ะเราจะมาจัดเพิ่มกับอันนี้เราเอาอะไรยัดเข้าไปได้มั้ง
อ่า
สมมติเราแบบขาดบางใบอ่ะ
ใบนี้
ใบนี้ใช้ได้
ใบนี้
ตัวนี้ด้วย
อันไม้ด้วย อันไม้ของหายาก
ซึ่งรีพินออกมาแบบนี้เยี่ยมครับ
ครับผม ก็จะขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เลยนะ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ การรีวิวเอ้ยเอารูไมโดะเราอยู่ไหน
เอาหรือไม่ดู
พระเอก ไหนวะ เอารูไมโดะ
จะอยู่ไหน อยู่ในนั้นแหละ
นี่อันรูไมโดะ
พระเอกนะ
นี่ครับพระเอก โอเคครับจบแล้วครับสำหรับการรีวิวนะครับผมนะโอเคครับถ้าชอบกดไลค์แชร์ subscribe นะครับผมนะไม่ชอบ dislike นะฮะและ Delta Review เรามี Fanpage แล้วนะครับผมนะก็กดไปกดไลค์กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอารูไมโด
สวัสดีครับ